สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของ การสอนจังหวะดนตรีและเพลงประกอบนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยจะไปเข้าเนื้อหากันนะครับซึ่งการสอนจังหวะดนตรีและเพลงประกอบอาจจะมีหลากหลายองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นจุดประสงค์บ้าง ข้อสรุปบ้างหรืออะไรต่างๆที่มันอยู่ใน จังหวะดนตรีหรือเพลงประกอบ บางคนอาจจะรู้อยู่แหละว่า แน่นอนครับ จังหวะดนตรี บางคนก็มีดนตรีในหัวจิตหัวใจเนาะ ครับเราเดี๋ยว อันดับแรกนะครับก็ให้นักเรียนเช็คความพร้อมกันก่อน ใครอยากไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ ให้รีบไปนะเดี๋ยวคุณครูจะพา เริ่มสอนแล้วนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่ไม่ค่อยใส่ใจนะครับ อาจารย์ก็จะแบบ อยากให้แบบตั้งใจเรียนในชั่วโมงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญมาก เราเดี๋ยว พวกเราก็ น่าจะพร้อมเรียนกันแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูที่ สไลด์แรกหรือเนื้อหาแรกที่เราจะได้เห็นหรือได้รู้กันก่อนนะครับ แน่นอนครับทุกคนเราจะมารู้ถึงสาระสำคัญกันก่อนนะครับคร่าวๆในส่วนแรก ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ พื้นฐานนะครับ จังหวะพื้นฐานความสำคัญของทางดนตรี ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจการนับจังหวะนะครับผมให้พวกเราเข้าใจในการนับจังหวะเดี๋ยว คุณครูจะพาเรียน นี่แหละให้ เนื้อหาต่อๆไปให้พวกเรารู้ในสาระสำคัญก่อนครับ ซึ่ง รวมไปถึงการเคลื่อนไหวนะครับตามเสียงเพลงครับ เสียงเพลงการเล่นดนตรีอย่างมีระเบียบอะไรประมาณนี้ครับการร้องเพลงประกอบจังหวะ ครับ แบบให้บางคนก็ยังช่วยแบบให้พวกเราได้พัฒนาในการฟังครับ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวนี่สำคัญมากเลยนะครับมันจะทำให้เราแบบ ดูเด่นอะไรประมาณนี้ และการทำงานร่วมกันของกลุ่มอันนี้ก็ สำคัญนะครับสำคัญมากมันจะทำให้พวกเราแบบ ได้รู้ถึงว่ามีความสามัคคีกันไหม หรืออะไรยังไงสำหรับ การทำงานร่วมกันของกลุ่มครับซึ่ง สาระสำคัญนะครับ ที่คุณครูได้ สอนหรือบอกไปเมื่อกี้ครับนักเรียนก็น่าจะ พอเข้าใจแล้วเพราะว่าแต่ก็เดี๋ยวอาจารย์จะพา เรียนเนื้อหาถัดไปไปอีกนะครับเพราะว่าอันนี้เพิ่งเป็นสาระสำคัญ แล้วก็ เดี๋ยว อาจารย์จะพาไป ดูไอ้สไลด์ต่อไปหรือเนื้อหาต่อไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวใครไม่เข้าใจตรงไหนค่อยยกมือถามอาจารย์ยกมือถามอาจารย์ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไอ้ สไลด์ต่อไปนะครับ อ่ะ เรามาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ เมื่อ แน่นอนครับเมื่อจบการเรียนแล้วนะครับ นักเรียนสามารถหนึ่งเลยนะครับ เข้าใจความหมายของจังหวะเนี่ยครับ อันนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าเราเรียนเรื่องจังหวะอยู่นะครับตอนนี้ และจังหวะ แน่นอนครับจะมีหนักแล้วก็เบานะครับผม ซึ่ง แล้วก็รวมมาถึงการ เคาะจังหวะ และใช้เครื่องเคาะประกอบเพลงได้ถูกต้องนะครับ บางคนก็ เคาะถูกตามจังหวะ บางคนก็เคาะผิดบ้าง แต่ก็แล้วแต่คนว่าจะเข้าใจดนตรีไหมนะครับ แน่นอนครับ การเคาะจังหวะ หรือใช้เสียงเคาะประกอบเพลงได้ถูกต้องนี้ก็ เดี๋ยวคุณครูจะพา ปฏิบัติ ช่วงท้ายๆนั่นแหละ นะครับ แล้วก็3นะครับร้องเพลงประกอบจังหวะได้อย่างสนุกสนานนะครับ ก็แน่นอนครับ การ เรียนตอนเรียนเรื่องของจังหวะเนาะตามที่ว่าก็จะร้องเพลงประกอบได้อย่างสนุกสนานครับ เมื่อเรารู้จังหวะแล้วเราก็จะร้องเพลงประกอบได้อย่างสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ จากคนที่ไม่รู้จังหวะก็จะ รู้จังหวะแล้วก็จะเกิดการร้องได้อย่างสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็มีความกล้าแสดงออกและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ บางคนก็ยังแบบไม่กล้าแสดงออกนะครับ นักเรียนบางคนไม่กล้าแสดงออกเลยนะ จากที่ คุณครูเคยเห็นมา แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ คนเรา ไม่เหมือนกันนะเนาะ มีความกล้าแสดงออกอะไรเงี้ย มีและการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อะไรเงี้ย ก็คือทุกคนจะต้องสามัคคีกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดู เนื้อหาต่อไปกันเลยนะครับ ครับสำหรับเนื้อหาสาระนะครับ ความหมายของจังหวะนะครับ เราก็ต้องแน่นอนครับ ความหมายของจังหวะก็คือ จังหวะเนี่ยจะมีหนัก แล้วก็เบานะครับ อันนี้คือหลักๆนะครับ จังหวะหนักแล้วก็เบา ซึ่ง ในส่วน จังหวะหนักหรือเบานั้นก็ จะขึ้นอยู่กับ ท่วงทำนองหรือเปล่า แต่ว่ามันก็จะแบบว่าแบบ ยังไงล่ะ มันก็จะแบบว่าจังหวะหนักก็จะ มีหนัก หนักหลายแบบหนักหนักแบบว่าหนักหนักไปเลยหรือว่าหนัก หนักพอดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาง่ายๆก็คือนักเรียนก็จะต้องรู้แค่ว่า รู้ก่อนว่ามันจะมีหนักแล้วก็เบานะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะพูดโดยรวมให้ฟังอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ค่าจังหวะของโน้ตนะครับ เช่น ก็จะมีโน้ตอย่างโน้ตตัวกลมโน้ตตัวกลมอย่างนี้ครับ นักเรียนรู้จักไหมครับ อ๋อบางคนยังไม่รู้นะครับบางคนก็รู้แล้ว โน้ตตัวกลมแล้วก็จะมีอย่างโน้ตตัวขาว ตัวดำตัวขบิดนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้บ้างบางคนก็อาจจะไม่รู้บ้าง แล้วการนับจังหวะนะครับมาไม่ว่าจะเป็นการนับจังหวะ1 2 3 4แน่นอนครับ พูดถึงจังหวะเนาะมันก็ต้องมีการนับอยู่แล้วนะครับ และการฟังและเคาะจังหวะตามเพลงแน่นอนครับ พวกเราน่าจะเคยฟังเพลงใดเพลงหนึ่งแล้วก็เคาะจังหวะตามเพลงนะครับแต่ว่า พูดถึงการเคาะจังหวะตามเพลงเนี่ย คุณครูคิดว่า ฟังและเคาะจังหวะตามเพลงบางคนคือฟังแล้วยังเคาะ ไม่ถูกจังหวะก็มีนะครับ เคาะแบบ ไม่เป็นตามจังหวะนะครับ แน่นอนครับนักเรียนครับคือการร้องเพลงต่อมาเป็นการร้องเพลงประกอบจังหวะนะครับคือบางคนได้ยินจังหวะอะไรนิดนึงก็ร้อง เพลงประกอบได้แล้วนะครับ แต่ถ้าการพูดถึงการร้องเพลงประกอบจังหวะก็จะแบบแน่นอนครับบางคนก็อาจจะเหมือนเราร้องเพลงแบบทั่วไปนี่แหละครับมันก็คือการประกอบจังหวะได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเครื่องเคาะจังหวะไม่ว่าจะเป็นฉิ่งฉาบเล็กกับ ลูกแซกมาขนาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงอีกทีหนึ่งก็ได้แต่เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูอีกหนึ่งสไลด์ต่อไป แน่นอนครับ เราก็จะมาสุดท้ายครับเราก็จะมา สรุปนะครับ เรื่อง การสอนจังหวะดนตรีและเพลงประกอบนะครับก็คือสรุปแล้วจังหวะคืออะไรครับ คืออะไรครับจังหวะ โอเคการแบ่งเวลา ไม่ใช่จะเป็นการแบ่งเวลาให้เป็นระเบียบมีจังหวะหนักและเบานะครับแล้วก็รวมไปถึงการรู้จังหวะให้ร้องเพลงนะครับเล่นดนตรีเคลื่อนไหวได้ถูกต้องเคาะจังหวะเช่นชิงกับฉาบเล็กคารามัดที่อาจารย์หรือคุณครูนะครับเคยสอนไปเมื่อกี้นี้นะครับบางคนอาจจะจำได้หรืออาจจะจำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นค่าจังหวะของโน้ตได้แก่โน้ตตัวกลมตัวขาวตัวขเบ็ดนะครับการนับจังหวะเช่น1 2 3 4นะครับตามที่คุณครูสอนไปนะครับเพื่อให้เล่นได้พร้อมกันอะไรเงี้ย ฝึก ฟังและเคาะจังหวะตามเพลงเช่นเพลงช้างนะครับเพลงจับปูดำแน่นอนครับนักเรียนน่าจะเคยได้ยินแล้วมาแล้วนะครับ เพลงโรงเรียนของฉันครับ แล้วก็การร้องเพลงประกอบจังหวะ แน่นอนครับมันจะช่วยพัฒนาการฟังครับการเคลื่อนไหวและความร่วมมือในกลุ่มส่งเสริมให้นักเรียนแสดงออกกับดนตรีและทำงานร่วมกันแน่นอนครับทำงานร่วมกันได้ดีครับผม เดี๋ยว มันน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าในคาบนี้เดี๋ยวอาจารย์ บอกอีกที ครับผมใน ส่วนที่ว่าที่อาจารย์สอนไปก็หรือคุณครูสอนไปนะครับ นักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างในคาบเรียนวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวท้ายคาบอาจารย์จะให้แบบทุกคน จดมาตามที่เข้าใจ ให้ทุกคนจดมาตามที่เข้าใจครับ แน่นอนที่อาจารย์สอนไป ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ ก็ ให้สรุปมา ว่าได้ความรู้อะไรบ้างในคาบเรียนวันนี้ก็ที่อาจารย์สอนไปเมื่อกี้นะครับ ให้จดมาในท้ายคาบโอเคครับ เพื่อที่จะให้คุณครูได้รู้ว่าทุกคนเข้าใจอันนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในเรื่องของการสอนวันนี้นะครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ครับ ทุกคนครับ ก็สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ นักเรียน หัวหน้าบอกได้ครับ โอเคครับ อะไรเงี้ย